หลังจากที่เราจัดการ Blessing Wolf แล้วนะครับ เราก็กลับมาที่ คฤหาสน์เพลิงนะครับ กลับมาหาเบอร์นาร์ดนะฮะ ไอ้ไม้ก้นหอยนะครับ ท่านทานนี้เอาของตอบแทนมาให้นะ ฝากมาให้ เอาไปเลย มันคืออะไรฮะ โทสะของเกลเมียนะครับ โทสะของเกลเมียเราจนกว่าจะถึงเวลาชีวิตจบลงอย่างอนาถแช่งกันสักงั้น มาดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะ ฉลาดนะครับ ยี่สิบ กว่าศรัทธา สิบห้า นะครับ หนึ่งในคาถาลาวาแห่งเกลเมีย เสกลาวาให้พวยพุ่งจากผืนพุ่งกระจายไปรอบข้าง หากชาร์จจะพ่นต่อเนื่องได้นานขึ้นนะ ว่ากันว่าคาถานี้คือโทสะแห่งภูเขาไฟ แต่การคิดว่าจะใช้คาถานี้ได้ ก็คงเป็นความจองหองของมนุษย์ ไม่ก็อสรพิษกระมังนะ นี่ ความจองหองนะครับ ผมว่ามันคือ ส้วมแตกเวอร์ชั่นสองนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กับเจ้า ตัวนี้ดูฮะ เจ้าขอทานยักษ์นี่นะครับ เฮ้ย มันรู้ตัวเหรอ มันไม่ได้ เราย่องมา นี่นะครับ ไม่ได้โดนเต็มๆนะฮะ แต่ว่า ด้วยพื้นที่มีส้วมแตกมันยัง ยังทำให้เจ็บได้นะครับ แต่ด้วยคาถานี้นะฮะ มนตราและศรัทธานะครับ ศรัทธาผมไม่ได้มีเยอะมากนะฮะ แล้วก็ไม่ได้ใส่เครื่องรางที่ ช่วยให้ไฟแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ไม้เท้านี่ก็เป็นไม้เท้าอุกกาบาตนะฮะ ไม้เท้าดาวตก เดี๋ยวจะลองซิว่ามันทะลุประตูได้ไหมนะครับ ก็คือหลังประตูเนี่ย ทะลุไหมเออมันทะลุไปนะฮะ มีคนเจ็บด้วย เออเออเห็นไหมเออไอ้นั่นแม่งเจ็บอยู่เลยยิงอยู่เลย โอ้ยตุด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 ยิงเพื่อนมันฮะ โทสะของเกลเมียหรือส้วมแตกเวอร์ชันสองนะครับ เออเออว่าไงโดนไปแล้วตายเลยครับ ไอ้กระดูกตายไปสองตัวอ่ะอีนี่ก็ทิ่มทะลุมาอีกทำไปได้เนาะ ทิ่มได้ยังไงเอาส้วมแตกเวอร์ชันสองไปนะครับ รู้ไหมข้านี่แหละราชาดูดส้วมตัวจริง นอกจากคาถาดาวตกที่ใช้ดูดส้วมแล้วโอ้นั่นมันคาถาขี้ตาไฟนะครับ หรือมาเจอ ดูดส้วมไฟกับขี้ตาไฟปะทะกันนะ เออโอ้โอ้ขี้ตาไฟมาโอ้โห จะตายไหมเนี่ยเหลือครึ่งเดียวนะครับ เป็นการต่อสู้ที่สมน้ำสมเนื้อมากนะครับแล้วตอนขี้ตาไฟกับส้วมไฟ โอ้ทุเรศเลย เดี๋ยวขอแก้ก่อนนะฮะ โอ้ย ไม่ใช่อันนี้นะฮะ ผมมีแก้ แก้ แก้บ้าอยู่นะครับ โอ้โห โดนแม่งพ่นลมปากด้วย ลมปากหอมหวน เดี๋ยวขอเติมก่อนนะครับ ยังมาเล่นส้วมแตกอีก เดินไปแล้ว เดินไปแล้ว เดินไปไหนแล้วน้อง มาดูส้วมแตกก่อน เออเป็นไงน่ากลัวไหม โอ้ เฟรมนี้สวยนะ เดี๋ยวเอาไปเป็นขึ้นหน้าปกนะครับ ก็เป็นคาถาที่สวยงามนะ เท่ดีนะครับ เอาไว้ปิดเกมได้นะครับ ปิดตอนจบ ป้อง โอ้โห ขอบคุณทุกคนมากนะฮะ ที่อุตส่าห์แวะเข้ามาดูนะครับ คู่ต่อสู้สุดมันระหว่างส้วมแตกและขี้ตาไฟครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ คลิปหน้า ใกล้แล้ว คลิปหน้าเจอ เจอกันหน้า เดี๋ยวไปจะฆ่าบอสให้ดูนะครับ สวัสดีครับ